ต้นไม้มีชีวิต อย่าคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้จะเสียใจยืนร้องไห้ฮือ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ เอ๊ะวันนี้คุณครูน้ำจะมาสอนเรื่องอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้คุณครูน้ำจะสอนเรื่องประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ เอ๊ะแล้วประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตคืออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นอาหารของคนแล้วก็สัตว์ ใช้สร้างบ้านเรือน และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และก็คนด้วยนะคะ สามารถนำมาใช้ทำเป็นเครื่องใช้ เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ทำยาสมุนไพรได้ด้วย อย่างเช่น รังผึ้งของเรา เราก็จะได้อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ได้น้ำผึ้งมาดื่มนั่นเองค่ะ แม่วัวของเรา แม่วัวของเราให้อะไรแก่เรานะ ใช่แล้ว ให้น้ำนมแก่เราไงคะ เพื่อที่เราจะได้ดื่มแล้วก็ร่างกายของเราจะได้แข็งแรงนั่นเองค่ะ และประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะ เช่น น้ำนำมาไว้ใช้สอย ใช้อาบ ใช้ดื่ม นั่นเอง และหิน ดิน ทราย ก็ไว้สำหรับปลูกสร้างสิ่งต่างๆ ปลูกที่อยู่อาศัยหรือว่า เช่น หิน นำมาทำเป็นครกหินใช่ไหมคะเด็กๆคะนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะม้าหินอ่อน เป็นต้น คุณครูน้ำมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ผู้แต่งก็คือคุณกมลแขกระโทกค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ โต๊ะเก้าอี้ที่เป็นของใช้ นั้นไม่หายใจ ไม่มีชีวี พืชไม้สัตว์ป่า นานาคนดี เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ มีลมหายใจ เห็นไหมคะ ในคำคล้องจองก็บอกแล้วเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ลองมาท่องตามคุณครูน้ำอีกหนึ่งรอบโอเคไหมคะ ไปกันเลยค่ะ โต๊ะและเก้าอี้ โต๊ะและเก้าอี้ ที่เป็นของใช้ ที่เป็นของใช้ นั้นไม่หายใจ นั้นไม่หายใจ ไม่มีชีวี ไม่มีชีวี พืชไม้สัตว์ป่า พืชไม้สัตว์ป่า นานาคนดี นานาคนดี เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ มีลมหายใจ มีลมหายใจ เก่งมากๆเลยค่ะ เยี่ยมเลย เป็นยังไงคะเด็กๆคะในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สนุกไหมคะ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง และอะไรไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบ้างใช่ไหมคะ แล้วในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรในหน่วยธรรมชาติอีก เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้า และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย